ขาเขาพิการครับ เขานอนได้
นอนได้ครับ
ลุกได้
นอนฟังนอนข้างไม่ได้
นอนผิดข้างลุกไม่ได้ แล้วทำไงทีนี้
รถไมคโครครับยก
ไม่โคยก
ก่อนรถไม่
สวัสดีครับรักช้างรักโลกอุดหนุนบัวบานด้วยนะครับกระเป๋าผ้าบัวบาน
ลำดวน
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมพอดีผมเอา พัสดุนะฮะ ของพลายบัวทองครับ อันนี้ผมเพิ่งรู้จักนะครับ คือผมตามหามานานแล้วพลายบัวทองเนี่ยไม่รู้ว่าเป็น มันมีเหรอพลายบัวทองนะครับ พอดีมี FC ท่านหนึ่งโทรบอกพลายบัวทองก็ต้องมาหา พ่อของน้องขุมทรัพย์ ผมก็เลยรู้จักนะฮะแล้วที่สำคัญเพิ่งรู้ด้วยว่าพลายบัวทองเนี่ย คือขาพิการ นะ โอ้มีลูกสาวแล้วด้วย
ลูกสาว
อ๋อครับผม
แม่ไม่อยู่เหรอ มาแม่
โอ้
อ๋อ
<laughs>
ลูกชายก็อยู่
ลูกชาย อ๋อ ชาย
แม่ไม่อยู่
เอาโลงช้างเป็นอะไรครับ
โรงช้างมัน
หัก
ชนตกมันแล้วชน
อะไรนะครับ
มันบัวทองตกมันแล้วชนลงข้างหนึ่ง
บัวทองตกมัน ไอ้ยะ
ตอนนี้ก็ผุแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังทำโครงการทำบ้านอยู่
อ๋อโครงการทำบ้านพลายบัวทอง อะไรเนี่ย ก็กลัวอยู่นะครับ อู้ขาก็เป็นสั่น ปาด เดี๋ยวโอ้โห อันนี้ช้างยังง่ามเป็นตัวสั่งไหม อันนี้ช้างสวยมากเลยนะครับนี่ แต่ว่า ขาเขาพิการครับ ก็จะนอนยังไงทีนี้ อันนั้นน่าจะเป็น เจ้าของช้างนะครับ สร้างอายุตั้งปีไหน17 ปี โอ้กำลังเป็นบ่าวตัวนี้17 ปี คือ เดี๋ยวขออนุญาตถามนะครับ ขาเขาหลุด ตรงกลางหรือตรงข้างบน ข้อพับข้างบนเลย สาเหตุนะครับ ก็ ทราบข่าวมาอยู่ อาจจะพูดได้บ้างพูดไม่ได้บ้างนะครับแต่ว่าก็เป็นไปแล้ว เห็นบอกว่ามีโครงการนะครับ ทำบ้านให้พลาย บัวทองอยู่ ก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่อง ของ น้องพลายขุมทรัพย์ครับ เห็นแกพูดให้ผมฟัง อันนี้ ได้ขี่ไปไหนไหมครับ
ยังครับ
ยังเลย นี่เขาเพิ่งเป็นเหรอครับหรือว่าเป็นนานแล้ว
ได้4 ปีแล้ว
4 ปี ก็แสดงว่าก็ เขานอนได้
นอนได้ครับ
ลุกได้
นอนทางนู้นครับ
แล้วเขางอได้ไหม
งอไม่ได้ครับ
งอไม่ได้ โอ้โห น่าสงสารจังเลย17 ปีนะครับนี่ช้างกำลังสวยเลย
นอนข้างก็ลุกไม่ได้
นอนผิดข้างลุกไม่ได้ แล้วทำไงทีนี้
รถแมคโครครับยก
ไม่โคยก
ตอนรถแมคโครรถเครน
แสดงว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
ใช่
3-4 ครั้งแล้วครับ
ครับ ทางโน้น
3-4 ครั้งแล้ว ไอ้ยะ อันนี้นิสัย ปกติเขาคือดุร้ายไหมครับ มีบ้าง
ก็มีบ้าง
ก็มีบ้าง
มัน
ต้องตกมัน ไอ้ที่หักนี่คือตกมันตอนที่ขาพิการ
ใช่ก็คือจะใส่ปลอกไม่ได้ต้องปล่อยตลอด ถ้าใส่แล้วขั้น
อ๋อช้างเชือกนี้ปล่อยตลอด
ใช่เพราะว่าถ้าใส่เขา
เพราะว่าขาเขาพิการ
จะนอนแล้วลุกลำบากถ้าใส่
ก็เลยผูกขาเดียว
ก็ผูกขาเดียว
ผูกขาเดียวตกมันลิตรยังเยอะขนาดนี้ โอ้โห
ใส่ปลอกไม่ได้ใส่ปลอกเดินไม่ได้เลย
ใส่ปลอกเดินไม่ได้เลยไปไหนไม่ได้เลย โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ นี่ก็ค่อนข้างอ้วนค่อนข้างมีน้ำมีนวล ก็ไม่ได้ไป ซีเรียสอะไรกับเขามากนะครับเพราะว่าเขาพิการ ถึงเขาจะดุร้ายแต่คงจะ ไม่ไวอะไรขนาดนั้น ไวไหมครับหรือว่ายังไง ผมก็ไม่เคยมา
ก็ ไม่ไวครับช่วงนี้แต่ก่อนก็ไวอยู่แต่ตอนนี้ก็ ไม่ไวหรอกครับ
ไม่ไว น้องเขาก็สามารถขึ้นได้
ยังเคยชอบดิ
ยัง
ยังไม่เคยขึ้นครับ
ไม่เคยขึ้น
ควานใหม่อยู่ ยังไม่กล้าเท่าไหร่
ช่วงนี้มีใครพ่อเขาได้ขึ้นไหมครับได้ขึ้นพาไปไหน พาเดินไหม
ไม่
ไม่ได้เดิน ก็ถ้าเดิน
พ่อก็เสีย
ส่วนมากก็พี่ควาน
พ่อก็เสียแล้ว
อะไรนะครับ
พ่อแกเสียแล้ว
เอาตายแล้ว ต้องขอโทษด้วย <laughs> แล้วใครดูทีนี้
นี่ก็เลยไม่ เลี้ยงก็เขาเลี้ยงกับแม่สองคน
เด็กกับแม่2 คน เอาเดี๋ยวผมเรียบเรียงเหตุการณ์ก่อน คือตอนที่ช้างเป็นเนี่ยพ่อน้องยังไม่เสีย
เสียแล้ว
เอาแล้วใครเลี้ยง
แล้วก็ให้ญาติเลี้ยง
อ๋อให้ญาติเลี้ยง
แต่ก่อนลุงข้างบ้านนี่ครับ
ให้ลุง
อ๋อ
เลี้ยง
ให้ลุงข้างบ้านนี่เลี้ยงทุกวันนี้ก็มาเลี้ยงเองสองแม่ลูก
ใช่เพราะว่าเงินเดือนก็อย่างว่าครับ
ไหนจะจ้างคนนะจะ
จ้างไม่พอเลยก็เลย เลี้ยงเอง
เลี้ยงเองช้างก็ไม่ได้
มีงาน
ดุร้ายขนาดนั้น เพราะว่าถ้าจะเอาไปแห่งานก็คงไม่ได้แล้ว
ใช่
ก็เขาต้องอยู่บ้านอย่างเดียวแหละ ก็เลี้ยงเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เข้าโครงการ
คชาณจักร
โคชาอาณาจักร นอนยังไงเนาะไม่เคยเห็นช้างนอน ช้างพิการด้วยนะครับ
ต้องทำโนนให้เขานอนพิงเวลาลุกเขาจะได้นอน
ทำโนน ทำเนินนะครับทำเนิน
ใช่ต้อง
ทำโนน
ทำโนน
ทำเนินให้เขานอน แล้วก็จะ มีโครงการใช่ไหมครับ
ครับโครงการทำบ้านให้เขาครับ
มีโครงการ อ๋อโครงการทำบ้านให้เขาตอนนี้เสร็จไปกี่หลังแล้วครับ
ตอนนี้ก็ยังทำโครงการของแม่สมทองอยู่ครับตอนนี้ก็ทำผลิตภัณฑ์กระเป๋าผ้า
โอ้คุณแม่ทุ่มทอง
ก็อยากจะทำทั้งสองนะครับแต่ก็ ช่วยๆกัน
ช่วยกัน
ครับ
ผู้ สนับสนุนหลักคือป้าเจี๊ยบ
ใช่ครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
ป้าเจี๊ยบนะครับ แกชอบนะครับ ผมก็นับถือใจของแกอยู่นะครับป้าเจี๊ยบ ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานด้วยนะ
ใคร
ครับไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลาน
ได้ปลาเจี๊ยบเนี่ยโอ้
เชือกไหนอยากทำอยากอะไรนะครับโดยเฉพาะเสื้อผ้ากระเป๋าผ้านะครับป้าเจี๊ยบจัดการให้หมดเลยนะครับ ดีมากเลยนะครับ ต้อง ขอขอบคุณนะครับคุณป้าเจี๊ยบด้วยครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
อันนี้จะไปสร้างตรงไหนครับที่เดิม
ตามที่เดิม
ที่เดิมรื้อออก ใส่เสาไม้
แต่เสาไม้ใหญ่กว่าเดิม
เสาไม้นี่ไปซื้อมาจากไหนครับผมเห็นอยู่ หลายต้นนะ
ก็กับชาวบ้านครับ
ของกับชาวบ้าน
ขอซื้อชาวบ้าน
มันถูกกว่าเสาเหล็กไหมครับ
มันก็ตกต้นละ 3,000 4,000 ครับแต่มัน ทนทานกว่า
ทนทานกว่า
การ เวลาช้างอย่างช้างตัวนี้ครับ เราจะปล่อยอิสระ เวลาเขาจะตกมันเขาชนอะไรมันจะแรงเหนียวของไม้มันจะดีกว่าถ้าต้นใหญ่
ถ้าต้นใหญ่ ประมาณเสาต้นละ 3,000 3,000 ถึง 4,000
3,000 4,000
โซนนี้จะเป็นเสาไม้นะครับถ้าโซน
ก็คือเหล็กเขาจะเอางาเข้าไปถูแล้วทีนี้มันจะถลอก
กลางๆจะเป็นเสาเหล็ก เหล็ก มันก็
โอ้ถ้าเป็นปูน
ปูน
เหล็กอบปูน
เหล็กอบปูน
ขนาดไม้เขายังเอาไอ้ข้างในนะที่มันแหลมๆเขาเอางาไป
งา เขาทำไมเขาต้องเอาไปถูครับเพราะว่า
เขาเล่น
เขาเล่น คงจะเบื่อแล้วมั้ง ไปไหนไม่ได้ อันนี้ก็ผูกขาเดียวใช่ไหมครับ
เดียว
ผูกขาเดียวอันนี้ผูกขาเดียวยังไม่เดินไปไหนมาไหนเลยนะครับ ก็คงจะเจ็บ แต่เขาก็ลงน้ำหนักอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับลงน้ำหนักได้
ลงน้ำหนักได้นิดนึงโอ้เสียดายเลยช้าง อย่างสวยเลยครับนี่ สวยมากเลย17 ปี คุณหมอเขาไม่มีทางแก้แล้วครับหรือว่ายังไง
คุณหมอก็ มันกระดูกเขายึดแล้วครับ กระดูกเขางอแล้วอ่ะ เหมือนกับ
อ๋อ
แข็งแล้ว
แข็งแล้ว
ใช่
ปกติถ้าคนไหปลาร้าหลุดเข่าหลุดแขนหลุดนี่หมอเขาจะ ดึงออกต่
ใช่
อได้
ถ้าในช่วงแรกอาจจะทันตอนนี้มันหลาย
ช่วงแรกทัน
นานแล้ว
ไปทำอีท่าไหนเนาะ
กระดูกก็งอ ผิดรูป
ก็มีอยู่สองเหตุผลนะครับสองปัจจัยนะครับเมื่อกี้ฟังแกเล่ามาแล้วนะครับ แต่เราอาจจะพูดไม่ได้นะครับ มีอยู่สองปัจจัย อันนี้มีผลงานไหมครับนี่
ยัง ยัง
ยังเลย17 ปี17 ปีครับสวยมาก ถ้าเขาไม่พิการนี่ จะเป็นช้างเชือกหนึ่งนะครับใน บ้านเราที่รูปร่าง หน้าตาสวยงามครับ สวยหล่อเอ้าแล้วเวลามีช้างตื่นมาหาได้กลัวไหมทีนี้ กลัวเลย
เขากลัวใช่ไหมกลัวช้างงา
กลัวช้างงา แล้วถ้าพาเจ้าดอลล่ามานะครับเขากลัวไหม
ไม่กลัวดอลลาร์จะกลัวช้างงา
ถ้าพาดอลล่ามาเชือกนี้ไม่กลัว
ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัว
เขาจะกลัวช้างงา
แต่ดอลลาร์จะกลัวช้างงา
ดอลลาร์ถูกช้างงาทำ
โอ้ยตัวบยังไงอยู่ไหมดอลลาร์เนี่ย
ต อนเล็กๆก็ถูกทำตอนเล็ก
แต่ว่าตอนนี้ดอลลาร์โอ้สูงมากครับแต่ถ้ามีโอกาสจะ มาถ่ายน้องดอลลาร์อีกครับ อย่างงามครับก็เคยออกช่องเราอยู่นะครับครั้งหนึ่ง แกไปงาน14 กุมภาหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
14 กุมภาพาดอลลาร์ไป
จะสมรสบนหลังช้าง
ใช่ครับผมทีนี้ไม่รู้อะไร แบบว่ามันโดนใจผมเหลือเกินช้างเชือกนี้ ครับถ่ายไปถ่ายมาแกก็เดินมาบ้านผมครับทีนี้โอ้ตามถึงบ้านเลย ก็เลยได้ถ่ายแบบคนละไซส์กับแม่ไพบูลย์เลย แบบคนละเรื่องเลยนะครับ ผมว่าน่าจะสูงกว่าพลายฟุกไหมหรือว่ายังไง
ก็ต่ำกว่านิดนึงประมาณ
ต่ำกว่านิดนึงไอ้ยะฟุกสูงกว่าอีก ดูนะครับนี่งอผิดรูปเลยนะครับ งอผิดรูปเลย โอเคครับผม ก็ถ้าท่านใดนะครับ อยากดูพลายบัวทองนะครับมากกว่านี้ก็สามารถไปติดตามได้นะครับที่ช่องของ พลายขุมทรัพย์นะฮะ แล้วก็สนใจเกี่ยวกับการทำโรงช้างนะฮะการ ต่อยอดซื้อกระเป๋าซื้อเสื้อผ้านะครับที่จะทำโรงช้างให้กับพลายบัวทองนะฮะก็ติดต่อไปทางช่องของน้อง พลายขุมทรัพย์ได้ครับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณ ท่านผู้ชม FC ทุกท่านที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ชมช้าง
ต้องขอบคุณทางช่องของ น้องบัวบานด้วยนะครับ ที่มาถ่ายนะครับ ถ้าไม่มีช่องของคุณสิงห์เข้ามาเนี่ย ก็ไม่มีผู้ติดตามของน้องขุนทรัพย์เยอะนะครับก็ต้องขอบคุณคุณสิงห์ที่ครับ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ช่วยเหลือกันครับผม
ขอบคุณเสือคุณสิงห์ครับขอบคุณมากครับทั้งสองท่าน